สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่ 3 ของเรานะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับ ได้เรียนคลิปที่ 1 ที่ 2 ไปแล้วนะครับ นี่ก็มาเริ่มด้วยคลิปที่ 3 นะครับ คลิปที่ 1 เนี่ย นักเรียนได้เรียนไปเนี่ยก็คือการออกตัวสตาร์ทนะครับนะและคลิปที่ 2 ก็คือ การเคลื่อนไหว แขนและขาในขณะวิ่งนะครับนะในคลิปที่ 2 ที่นักเรียนเรียนไปนะครับ ก็บางคนก็อาจจะทำได้นะครับ บางคนก็ได้ทำงานส่งครูแล้ว ก็ถือว่าดีครับ มีระเบียบวินัยดีนะครับ ส่งงานตามเวลาเป๊ะๆนะครับนะ สำหรับในคลิปที่ 3 เนี่ยเราก็จะต่อยอดจากคลิปที่ 1 ที่ 2 นะครับ แล้วมาต่อยอดนะครับ เพราะว่าการฝึกเนี่ยมันจะเป็นฝึกแบบ step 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 เพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะ ในคลิปที่ 3 เนี่ยครูจะพูดถึง การวิ่งระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนฝึกคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 มาแล้วนะครับ ก็คือการออกตัวแล้วเป็นแล้ว ก็คือ การเคลื่อนไหวแขนและขาในขณะวิ่งเป็นแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ 3 หรือคลิปที่ 3 เนี่ย ครูก็จะพานักเรียนมา ฝึก เกี่ยวกับ การวิ่งระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว เราจะเอาทักษะที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย มาใช้ในคลิปนี้นะครับ นะก่อนอื่นนะครับ นักเรียน ได้ส่งงานครูไหมนะ บางคนครูเข้าไปดูส่ง บางคนก็ยังไม่ส่งนะครับดังนั้นก็ให้นักเรียนส่งเลยนะครับนะเพื่อได้คะแนนนะแบบฝึกหัดแค่2ข้อเองครับนะโอเคไหมครับเพื่อเป็นหลักฐานให้ครูเป็นชิ้นงานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โรคยังระบาดอยู่ดังนั้นนักเรียนต้องมี ชิ้นงานให้ครูเพื่อเป็นหลักฐานเวลาให้คะแนนนะครับนะสำหรับ คลิปที่แล้วหรือคลิปก่อนหน้านี้คลิป1คลิป2ใครไม่เข้าใจ เวลาเปิดทำการนักเรียนก็จดใส่กระดาษหรือโน้ตไว้เวลาเปิดทำการมาก็มาสอบถามได้โดยตรงจากครูปืนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นักเรียนถ้าเรียนสงสัยตรงไหนนะ ดังนั้นเราเข้ามาพูดถึงคลิป ที่3วันนี้เลยว่า เป็นยังไงนะครับการ วิ่งระยะสั้นการวิ่งระยะกลางการวิ่งระยะยาว ให้นักเรียนเข้าใจก่อนว่าการวิ่งระยะสั้นเนี่ยเป็นการวิ่งที่ใช้แรงแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือการใช้ speed แค่ครั้งเดียวให้หมดเลยนะครับ วิ่งระยะสั้นเขาแข่งกันก็จะมีวิ่ง50 เมตรนะครับวิ่ง100 เมตรนะครับนะหรือ200 เมตรนั่นเองนะครับเวลาวิ่งนะเพราะเป็นการ speed ใช้แรงแค่ครั้งเดียวให้หมดเลยนะเทคนิคการวิ่งเร็วก็ให้เราใช้ปลายเท้าในคลิปที่แล้วครูพูดไปแล้วว่าให้ใช้ปลายเท้ายกเข่าสูงแขนและขาสัมพันธ์กันแล้ววิ่งไปให้เร็วที่สุดนะครับหรือเป็นการวิ่งเก็บของหรือเป็นการวิ่งซิกแซกวิ่งสไลด์นั่นแหละครับคือการวิ่งระยะสั้นนะนี่คือเรื่องที่เข้าใจนะ ต่อไปการวิ่งระยะกลางการวิ่งระยะกลางคือเพิ่มจาก50ถึง100 เมตรเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือวิ่งระยะ200 300 400จนถึง400นะครับถึงแค่400นะครับประมาณนี้นะครับวิ่งระยะกลางการวิ่งระยะกลางก็ เป็นการ speed เหมือนกันครับแต่ speed เพื่อระยะขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะหนักขึ้นไปอีกใช้แรงเหมือนกันหมดนะครับนะแต่เพิ่มระยะขึ้นไปอีกระยะกลางนะครับจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับจะประมาณนี้นะให้เข้าใจก่อน ในการแข่งขันนะเพราะว่าการแข่งขันกรีฑาเนี่ย ถ้าเราวิ่งหนึ่งรอบสนามเนี่ยมันจะเท่ากับ400 เมตรนะครับนี่คือวิ่งระยะกลางรอบเดียวนะครับ400 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ นะ ทีนี้ การวิ่งระยะยาวหรือวิ่งระยะไกล เป็น แบบมาราธอนนะครับหรือวิ่งแบบการกุศลทั่วไปที่วิ่งกันเป็นกิโล นะครับวิ่งเป็นกิโลเหมือนวิ่ง เคยใครรู้จักพี่ตูนไหมที่พี่ตูนวิ่งเพื่อการกุศลนั่นแหละเขาเรียกว่าการวิ่งระยะไกลการวิ่งระยะไกลเป็นการวิ่งแบบใช้แรงน้อยค่อยๆวิ่งไปเรื่อยไปเรื่อยการวางเท้าเราจะไม่ ใช้ปลายเท้าอย่างเดียวเราจะใช้ทั้งเต็มเท้าเลยเพื่อวิ่งไปเรื่อยช้าๆช้าๆช้าๆไปเรื่อยนะครับ นะให้เรียนเข้าใจว่าการวิ่งระยะไกลที่เรียนเคยวิ่งเนี่ยวิ่งก็คือการวิ่ง400 800 900 1,000 เมตรไปเรื่อยเป็นกิโลนั่นครับคือวิ่งระยะไกลนะครับขึ้นไปเลย วิ่งเป็นหมื่นกิโลเอ้ยเป็นหมื่นเมตรก็มีนะครับนะที่เขาแข่งขันกันนะ มีนะครับนักเรียนนะครับ คือให้เรียนเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือที่มาของการวิ่งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับการวิ่งระยะยาวคือบอกแล้วว่าวางเท้าจะไม่เหมือนการวิ่งระยะสั้นนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารู้กันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคไหมครับนะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะมาวิ่งกันระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเดี๋ยว เราต้องทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนเสมอครูเคยบอกไปแล้วต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสมอเพราะวิชาพละนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยครับ ท่าแรกครับ ให้นักเรียนแยกขาออกหนึ่งช่วงไหล่เหมือนเดิมครับยื่นมือขึ้นสูงครับเขย่งปลายเท้าขึ้นลง10 ครั้งครับเหมือนเดิมครับปฏิบัติตามครูไปเลยนะครับนักเรียนนะทำตามเพื่อนนะ10 ครั้งเหมือนเดิมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับ ท่าที่2ครับ กางแขนออกครับบิดเอวซ้ายขวา10 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับท่าต่อไป ให้นักเรียนจับหัวไหล่นะครับหมุนไหล่ไปข้างหน้า10 ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเมื่อนักเรียนหมุนไปข้างหน้าแล้วครับก็หมุนไปด้านหลังด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับ นักเรียนกำมือรวมครับชนกันครับแยกออก10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับ ยืดแขนออกครับก้มแตะปลายเท้าค้างไว้นับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับยกเท้าขวาขึ้นมาก่อนครับ เอามือดันเข้าลำตัวครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับ ดันมาด้านหน้าครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับไปด้านหลังครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับสลับเท้านะครับสลับเท้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับด้านหน้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปด้านหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปนะครับยกมือครับมือขวานะครับเอียงไปด้านซ้ายมือ ซ้ายดันเข้าลำตัว นับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปสลับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ท่าต่อไปครับยกมือขึ้นเหมือนเดิมครับหักข้อมือลงครับดูข้างหลังนะดูข้างหลังนะเอามือลงใช่ไหมต่อไปเอามืออีกข้างครับมาดัน ครับดันศอกลงไปครับค้างไว้นับ10ครับ1นะครับเห็นยังครับ ที่ข้างหน้านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับสลับเหมือนเดิมครับสลับแขนเหมือนเดิม ดันเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับโอเค ต่อไปครับหันหน้าไปด้านข้างครับกดหัวเข่าลงขาหลังตึงครับค้างไว้นับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปสลับครับสลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับศีรษะครับ เอามือกดค้างขึ้นครับค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปกดลงครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับด้านข้างครับไปข้างซ้ายก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปสลับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับโอเคครับต่อไปครับสะบัดข้อมือข้อเท้านะครับพร้อมกันเลยนะครับ10 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ โอเคครับ เมื่อนักเรียน ยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะครับกล้ามเนื้อเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันนะครับวันนี้นะเดี๋ยวจะมาฝึกกันเลย นะครับนี่คือการสาธิตนะครับการวิ่งเก็บของ10 เมตรนะครับนักเรียนดูนะ10 เมตรครูจะใช้ขวดน้ำนะนักเรียนใช้อะไรก็ได้แต่ของครูใช้ขวดน้ำนะครับโอเคไหมครับดู โอเคครับนี่คือการวิ่งระยะ กลางครับเราก็จะเพิ่มขนาดของ ยาวไปอีกนะครับจาก10 เมตรก็ไปสัก50 เมตรก็ได้ครับของนักเรียนท่านเรียนอยู่บ้านนะครับก็เอาไกลมากนะครับให้รู้เฉยหลักในการวิ่งนะครับโอเคนะครับ ดูเลยครับ โอเคครับ อันนี้คือการวิ่ง ระยะไกลครับ เวลาการวิ่งระยะไกลนักเรียนวิ่งเหยาะๆครับไม่ต้องวิ่งเร็ววิ่งเต็มเท้าไปเลยไปเรื่อยครับครูลองวิ่งไปแล้ววนรอบตัวกลับมานะครับ ดูนะครับ การออกตัวเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม การออกตัวเหมือนเดิมครับออกไปเลยวิ่งเหยาะไปครับ มือครับระดับหน้าอกครับวิ่งเพื่อสุขภาพครับนักเรียนนะ เหยาะๆไปเรื่อยครับ นี่คือการวิ่งระยะไกลนะ ระยะไกล นะครับ ครับวิ่งให้เหยาะครับเพื่อสุขภาพครับ เรียนควรวิ่งเป็นประจำนะครับเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะ โอเคไหมครับ โอเคพอเข้าใจแล้วครับอาจารย์